ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมความพร้อมอาคาร SAT-1 ก่อนเปิดให้บริการแบบ Soft Opening ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมความพร้อมอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 ก่อนเปิดให้บริการแบบ Soft Opening 28 กันยายนนี้ ดร.กีรติ กิจมานะวัฒน์ ผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน ทอท.และนายกิตติพงศ์ กิตติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นำคณะสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ จากสื่อสถานีโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ สื่อออนไลน์ ตลอดจนอินฟลูเอนเซอร์กว่า 140 คน เข้าเยี่ยมชมอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 ซึ่งคณะสื่อมวลชนเป็นส่วนสำคัญในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ไปถึงผู้โดยสาร ตลอดจนประชาสัมพันธ์ทั่วไปก่อนอาคาร SAT-1 จะเปิดให้บริการแบบ Soft Opening ในวันพฤหัสที่ 28 กันยายน 2566 เป็นต้นไป คณะสื่อมวลชนได้เยี่ยมชมเส้นทางผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออกระหว่างประเทศ โดยเดินทางระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร SAT-1 ด้วยบริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ พร้อมรับฟังข้อมูลขั้นตอนการให้บริการต่างๆ จากนั้นได้เยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดจนระบบต่างๆภายในอาคาร SAT-1 นายกิตติพงศ์ได้กล่าวว่า ทสภ.ได้ผ่านการทดลองปฏิบัติการเต็มรูปแบบอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้ปฏิบัติการร่วมกับสายการบินผู้ประกอบการให้บริการภาคพื้น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 3 ครั้ง ในวันที่ 8 และวันที่ 12 กันยายน 2566 ช่วงเวลากลางวัน และวันที่ 20 กันยายน 2566 ช่วงเวลากลางคืน เพื่อสร้างความมั่นใจในความพร้อมสำหรับการเปิดให้บริการแบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายน 2566 เป็นต้นไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจาก 45 ล้านคนต่อปีเป็น 60 ล้านคนต่อปีต่อไป ทั้งนี้สายการบินที่จะเข้าทำการบินที่อาคาร SAT-1 ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2566 เป็นต้นไป ในระยะแรกมีจำนวน 2 สายการบินได้แก่ สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ และสายการบินไทยเวียดเจ็ต โดยเที่ยวบินแรกที่ทำการบินเข้ามาที่อาคาร SAT-1 ในวันที่ 28 กันยายน 2566 เป็นเที่ยวบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ เที่ยวบินที่ XJ0761 เดินทางจากเซี่ยงไฮ้ถึงทสภ.เวลา 10:15 น.ทั้งนี้ในสัปดาห์แรกที่เปิดให้บริการ สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์จะให้บริการวันละประมาณ 14 เที่ยวบิน และสายการบินไทยเวียตเจ็ต จะให้บริการวันละประมาณ 4 เที่ยวบิน และทสภ.จะพิจารณาจัดสายการบินอื่นเข้าให้บริการที่อาคาร SAT-1 เพิ่มเติมในระยะต่อไป ทั้งนี้สำหรับในช่วง Soft Opening การให้บริการเคาน์เตอร์ส่งมอบสินค้าปลอดอากร ร้านค้า ดิวตี้ฟรี ร้านอาหาร และห้องรับรองพิเศษผู้โดยสารพร้อมเปิดให้บริการแล้วบางส่วน ทสภ.พร้อมให้บริการอาคาร SAT-1 ควบคู่ไปกับอาคารผู้โดยสารหลัก โดยให้ความสำคัญในเรื่องระดับการให้บริการ เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายปลอดภัย ประทับใจเมื่อใช้บริการ โดยเมื่ออาคาร SAT-1 เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ จะเกิดประโยชน์แก่ทุกภาคส่วน ทั้งผู้ใช้บริการภาคประชาชน และภาคอุตสาหกรรมการบิน ตลอดจนภาคการท่องเที่ยว ที่จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจของไทย แล้วยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของทสภ.เพื่อมุ่งสู่การเป็นสนามบินชั้นนำระดับโลกอย่างยั่งยืน
ความพร้อมของทท.ในการเปิดให้บริการ Soft Opening นะครับของอาคาร Satellite One นะครับซึ่งอาคาร Satellite One แห่งนี้เนี่ยนะครับเราก็เตรียมที่จะรองรับผู้โดยสารประมาณ 15 ล้านคนต่อปีนะครับโดยเรามีการเพิ่มพื้นที่นะครับเพิ่มมาจาก Main Terminal อีก 250,000 ตารางเมตรนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของการรองรับผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออกนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้โดยสารที่ เดินทางมาจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะครับเป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แสดงให้สื่อมวลชนว่าเรามีความพร้อม 100% นะครับในส่วนของอาคาร SAT-1 นี้นะครับนอกจากจะมีพื้นที่ 250,000 ตารางเมตรแล้วเนี่ยเรามีการจัดนะครับตัวสะพานเทียบอีก 28 สะพานเทียบนะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับอาคาร Main Terminal ที่ปัจจุบันนี้มีพื้นที่ประมาณ 500,000 ตารางเมตรมีสะพานเทียบอยู่อีก 51 สะพานเทียบเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นการเพิ่มพื้นที่นะครับของ Main Terminal อีก40% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาความแออัดในการให้บริการของผู้โดยสารนะครับซึ่งจากเดิมนะครับเราเคยมีปัญหาว่าสะพานเทียบไม่พอ ส่งผลให้เราต้องมีบาง flight ที่ต้องไปจอด remote gate ก็คือสายการบินเนี่ยต้องไปจอดในพื้นที่รีโมทแล้วก็ต้องนั่งรถบัสไปนะครับก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ต้องไปใช้ bus gate กัน แต่หลังจากที่เราเปิดให้อาคาร SAT-1 เนี่ยนะครับเปิดใช้บริการเราจะไม่มีการให้บริการ bus gate ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอีกสำหรับ flight inter ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความสะดวกสบาย และเพิ่มยกระดับคุณภาพในการให้บริการของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับฉะนั้นประเด็นหลักของการดำเนินโครงการของทอทเราเน้นย้ำที่การให้บริการผู้โดยสารเป็นใจหลักสำคัญครับและเดี๋ยวผมจะขอ
เดี่ยว สราวุธ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณรายงาน